สวัสดีครับ พบกับช่อง Volleyball Follow นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับ โด่งดัง เป็นพลุแตกอะไรอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีสินค้าให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเรานะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ ล่าสุดก็มาอีกแล้วครับ ดังมาก ดังฉุดไม่อยู่จริงๆครับ แอดมินเลยเอาภาพน่ารักน่ารักของบุ๋มบิ๋มที่เป็นพรีเซนเตอร์มาให้ได้ชมกันครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.